บางครั้งชีวิตของพวกเราก็อาจจะเปลี่ยนไปในแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนางเอกของเราโซอี้ไงล่ะ ว้าว บ้านหลังนี้มันใหญ่มากเลย ในบ้านหลังนี้ต้องมีครอบครัวที่ใหญ่มากแน่นอน เอ้ย ฉันอยากอยู่ในวิลล่าแบบนี้บ้างจัง แต่คงไม่มีเวลาให้ฝันแล้วล่ะ ฉันต้องไปเตรียมที่นอนของฉันก่อน แถวนี้ก็ไม่ได้แย่หรอกนะ ตอนกลางคืนก็อุ่นดีด้วย แต่ยุงแถวนี้เยอะไปหน่อยอะ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติเลยเนาะ ลีโอ ฉันขอค็อกเทลขึ้นชื่อของที่นี่ทีนะจ๊ะ ได้เลยครับคุณบราวน์ รอสักครู่นะครับ สงสัยต้องรอนานหน่อยแล้วล่ะ ผมจะให้เธอรู้ไม่ได้เลยว่าผมลืมสั่งมะพร้าวอะ สงสัยต้องไปหาเองแล้ว โอ้ทำไมมีสาวไม่ค่อยมีเงินอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ ฉันฝันดีมากเลย ว่าแต่เสียงพวกนี้มาจากไหนกันนะ โอ้ คุณคะ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ ฉันจะปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวได้ยังไงกันนะ ต้องรีบเก็บมะพร้าวให้ได้เร็วที่สุดเลย เน่ เธอหัวเราะอะไรของเธออ่ะ <laughs> คุณตลกมากเลยค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเองนะคะ คุณแค่ต้องเตะต้นมะพร้าวแบบนี้ จากนั้นมะพร้าวก็จะตกลงมาใส่มือคุณแล้วละค่ะ ขอบคุณนะ นี่ เธอเอานี่ไปหาอะไรดื่มก็แล้วกันนะ ว้าว เขาช่างใจดีมากเลย ฉันได้เงินมาต่อเติมความฝันของฉันอีกแล้ว ฉันว่าฉันมีไอเดียสำหรับสตาร์ทอัพแล้วด้วย ฉันว่าฉันได้กลิ่นมะพร้าวด้วยนะ ขอโทษที่ให้รอนะครับ เครื่องดื่มของคุณมาแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ แบบที่คุณชอบเลยเลยครับ เสียงดังมาจากไหนกันนะ มะพร้าวสดๆจากต้นเลยค่ะ แล้วมาใหม่นะคะ ราคาดีที่สุดบนเกาะนี้เลยค่ะ โอ้มาใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ โอ้นั่นมันคุณโซฟีบราวน์นี่นา เธอเป็นมหาเศรษฐีที่โด่งดังมากเลยล่ะ คุณอยากได้มะพร้าวหน่อยไหมคะ ฉันมาที่นี่เพื่อเจอเธอเลยจ้ะ ฉันเป็นเจ้าของวิลล่าหลังนี้เอง หนูอาศัยอยู่ที่นี่แหละค่ะ ใต้ต้นมะพร้าวนี่แหละ เด็กน้อยอย่างเธอไม่ควรมานอนข้างนอกแบบนี้หรอกนะจ๊ะ อยากไปอยู่กับฉันไหมล่ะ คุณพูดจริงหรือเปล่าคะเนี่ย จริงจังสิจ๊ะ งั้นสงสัยหนูต้องเรียกคุณว่าคุณแม่แล้วล่ะค่ะ เธอทำยังไงกันนะ เฮ้ยเอาโหยร่วงลงมาสิ โอ้โอ ถึงเวลาต้องหนีก่อนแล้ว วิลล่าหลังนี้ถูกออกแบบจากดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลกเลยนะจ๊ะ ฉันจ้างนักออกแบบมา4 คนเลยล่ะ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอะหนูจะได้อยู่ที่นี่จริงๆเหรอเนี่ย ตามสบายเลยนะจ๊ะ ในนี้มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอคะ ในนี้มีทุกอย่างเลยละจ้ะ เดี๋ยวฉันพาเธอไปเดินชมบ้านเองนะ ทำไมเธอต้องแต่งตัวแบบนั้นด้วยนะ น่าสงสัยมากเลย พวกเรามาเริ่มกันเลยดีไหมจ๊ะ สงสัยมันคงต้องใช้เวลาหน่อยแล้วล่ะ ว้าว เธอจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย นี่รีบตามมาสิจ๊ะ ตรงนี้คือสระว่ายน้ำนะ ว้าว คุณแม่คนใหม่ของโซอี้ เธอเป็นมหาเศรษฐีที่หาเงินได้ปีละหลายล้านดอลลาร์เลย แล้วเธอก็คิดว่าบ้านของเธอก็ควรจะเหมาะสมกับฐานะของเธอสักหน่อย บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้ดูใหญ่ขนาดนั้นนะ ว่าแต่คุณแม่ไปเอาแรงมาจากไหนกันเนี่ย ฉันตามเธอไม่ทันแล้ว วิวตรงนี้สวยมากเลยนะจ๊ะ โซอี้ หนูอยู่ไหนแล้วเนี่ย คุณแม่คะ พวกเราต้องเดินไปอีกนานแค่ไหนกันน่ะพวกเราเดินกันมาได้ครึ่งทางแล้วละจ้ะโอ้ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยไม่เห็นจะจำห้องนี้ได้เลยฉันว่าฉันน่าจะหลงแล้วล่ะลีโอช่วยเอาแผนที่มาให้ฉันทีสิขอบคุณมากเลยนะ ทางนั้นเป็นห้องนอนของฉันส่วนทางนี้ก็เป็นโรงยิมงั้นตอนนี้พวกเรายังอยู่ทางปีกขวาสินะขนาดเจ้าของบ้านยังหลงทางในบ้านของตัวเองได้เลยอะคุณแม่คะ เนี่ยเป็นการ warm up ที่ดีมากเลยล่ะร่างกายที่แข็งแรงก็จะทำให้จิตใจแข็งแรงขึ้นด้วยนะใช่แล้วค่ะใช่ใช่คุณแม่พูดถูกฉันรอดแล้วน้ำเย็นๆกับเลมอนแบบนี้ชื่นใจมากเลยว่าแต่มีคนอยู่ในวิลล่าหลังนี้กี่คนเหรอคะมีแค่3คนเองจ้ะฉันลีโอคนรับใช้ของฉันแล้วก็ลูกชายของฉันเองนี่คือแดนนี่นะจ๊ะลูกรักหนูคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมจ๊ะถ้าเธอจะมาอยู่ด้วยน่ะในที่สุดผมก็ได้มีพี่สาวแล้วขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม่นี่จ้าตอนนี้ถึงเวลาที่หนูต้องพาพี่ไปดูห้องแล้วนะจ๊ะว้าวที่นี่ใหญ่มากเลยอะนี่ของฉันทั้งหมดเลยเหรอเนี่ยใช่แล้วครับเนี่ยห้องของพี่เลยนะฉันชอบมากเลย มันดีกว่าการนอนอยู่ใต้ต้นปาล์มแบบนั้นเยอะเลย โซอี้เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มีครอบครัวแล้วได้มาอยู่ในบ้านที่หรูหราขนาดนี้น่ะ มหาเศรษฐีอย่างคุณบราวน์เธอเป็นเจ้าของบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในชายฝั่งแห่งนี้เลยล่ะ แน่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 โอ้คุณโซอี้ครับนี่คือคาย่านะครับเธอเป็นหมอนวดนะครับเชิญเข้ามาได้เลยค่ะว้าวนี่สปาส่วนตัวเลยเหรอเนี่ย โอ้โซอี้หนูทำแม่ตกใจหมดเลยขอโทษทีนะจ๊ะแม่กำลังนั่งสมาธิอยู่นะจ๊ะคาย่าจ๋าช่วยดูแลลูกสาวของฉันทีนะทำตัวตามสบายเลยนะคะโอ้นี่เป็นประสบการณ์ที่แปลกมากเลย ผ่อนคลายให้เต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะทาน้ำมันที่มีอนุภาคของทองคำและเพชรวิบวับให้เองนะคะ นี่มันจั๊กจี้มากเลยอ่ะอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะระวังหน่อยสิคะคาย่าให้อภัยเธอเถอะนะจ๊ะเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกจ้ะอ่ะเอาเงินนี่ไปเลยนะเอามาร์คสุดหรูของฉันไปด้วยก็ได้จ้าสงสัยฉันคงต้องไปพักร้อนหน่อยแล้วล่ะและนี่คือมิเชลจ้ะ เธอเป็นสไตลิสต์ที่ทำงานอยู่ที่นี่แหละ ฉันเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้คุณโซอี้แล้วล่ะค่ะฉันว่า closet สุดวิบวับตัวนี้น่าจะเหมาะกับเธอมากเลยนะคะฉันหายใจไม่ออกแล้วอะค่ะลีโอรีบดึงเร็วเข้าพวกเราใกล้ทำสำเร็จแล้วเรียบร้อยฉันเชื่อใจเธอนะจ๊ะมิเชลพวกเรามีงานต้องทำเยอะเลยล่ะ นี่เธอมีเปลือกหอยติดหัวด้วยเหรอเนี่ยโอ้ผมว่าคุณบราวน์น่าจะเรียกผมแล้วล่ะครับช่วยด้วย โอ้กิ๊บติดผมนี่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพวกนี้ไม่มีรสนิยมเอาซะเลยนี่มันน่าเบื่อมากเลยอะเอ้าโอ้ยนี่มันเจ็บนะแล้วถ้าแบบนี้ล่ะจ๊ะมันดูดีมากเลยนะไม่มีทางเฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วล่ะฉันว่าฉันคงต้องไปเบรกหน่อยแล้วหนูก็เหมือนกัน นี่อะไรอยู่บนหัวของพี่อะแล้วนายว่าไงอะฉันไม่ชอบมันเลยอะผมก็เหมือนกันอะงั้นเดี๋ยวผมช่วยทำผมให้พี่เองนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง ได้เลย ว่าแต่นายจะทำอะไรก่อนเหรอ นายก็มีรสนิยมเหมือนกันนะเนี่ย ลูกสาวของคุณนี่ไม่ได้เรื่องซะเลยนะคะ ในชีวิตฉันนี่ไม่เคยเห็นใครมีผมแบบนั้นมาก่อนเลยค่ะ คุณแม่คะ ดูสิว่าผมของหนูสวยแค่ไหน ต้องขอบคุณสไตลิสต์คนใหม่ของหนูเลยนะคะ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ฉันขอทรงผมแบบโซอี้บ้างได้ไหมจ๊ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ คนใช้ที่เก่งที่สุดของฉัน ว้าว ผมไม่อยากเชื่อเลยอะว่าวันนี้มันจะดีขนาดเนี้ย นี่ของนายนะจ๊ะ เครื่องตรวจจับโลหะรุ่นล่าสุดเลย โอ้ผมอยากได้แบบนี้มาตั้งนานแล้วเหรอครับ วันนี้ฉันให้นายหยุดกันแล้วกันจ้ะ เธอไม่รู้จักวิธีการเลือกของขวัญเลยหรือไงกันเนี่ย นี่มันก็นานมากแล้วนะ หลังจากที่ฉันทำงานบ้านครั้งสุดท้ายครั้งนั้นน่ะ ฉันคิดถึงมันมากเลยล่ะ ว่าแต่ฉันต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ยังไง ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยนี่นา เดี๋ยวเข้า อย่างน้อยฉันก็คงจะเจอนาฬิกาสักเรือนน่ะ หรือบางทีอาจจะเจอสมบัติบ้างก็ได้ โอ้ ฉันว่าฉันเจออะไรแถวนี้แล้วล่ะ นี่เด็กๆ ฉันขอขุดที่นี่หน่อยสิ แถวนี้มีสมบัติอยู่ด้วยนะ พวกเราเพิ่งจะสร้างปราสาททรายกันเสร็จเองนะคะ ไม่ได้หรอกค่ะ แต่เรื่องสมบัติมันสำคัญมากเลยนะ แล้วถ้าเรามาทำข้อตกลงกันล่ะ นายคิดว่าไงหรอ ไม่เอาหรอก พวกเราไม่เอาหรอกค่ะ อะไรนะ เด็กพวกนี้นี่ดื้อจริงๆ งั้นเดี๋ยวฉันให้พวกเธอ$2ก็ได้ ตอนนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย ว่าไงอะแดนนี่ โอเค คุณอยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะคะ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ช่วยไปที่อื่นทีนะ คราวนี้ฉันจะต้องรวยมากแน่นอน ฉันอาจจะได้เป็นมหาเศรษฐีบ้างก็ได้ เดี๋ยวนะ ในนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แล้วหีบสมบัติอยู่ที่ไหนกันนะ นี่มันอะไรกันนะ ฝาขวดอีกแล้วกันเหรอ ทำไมฉันเก็บได้แต่ฝาขวดแบบเนี้ย ไม่เห็นจะเข้าใจเลย นี่พวกเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย งั้นพวกเรามาซ่อนของพวกนี้เพิ่มกันหน่อยดีไหม นี่แหละที่เขาเรียกว่าการลงทุนสำหรับอนาคต เยี่ยมไปเลยครับ นี่พวกเขาเป็นคนทำเรื่องนี้กันเหรอ พวกเขาทำฉันเสียเวลามากเลยนะ ฉันไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่ ฉันต้องจัดการสาวน้อยคนนั้นหน่อยแล้ว ลีโอเขาเป็นคนที่มีไหวพริบดีมาก แล้วดูเหมือนว่าแผนร้ายแผนต่อไปของเขาก็พร้อมแล้วด้วย โซอี้ไม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอคงจะไปนอนข้างนอกอีกแล้วละมั้ง งั้นตอนนี้ต้องเริ่มแผนของฉันก่อนแล้วล่ะ แล้วฉันก็จะใช้ของแพงๆพวกนี้ด้วย ลีโอ พวกเราโดนขโมย แล้วโซอี้ก็โดนลักพาตัวไปแล้วด้วย โอ้ คุณเรียกผมเหรอครับ ใช่ ช่วยโทรหาตำรวจทีนะ ของมีค่าของฉันถูกขโมยไปหมดเลย แต่ที่แย่ที่สุดคือโซอี้ลูกสาวของฉันโดนลักพาตัวไปด้วยอ่ะ ใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่ง panic ไปเลยนะ ผมเจอลูกสาวคุณแล้วเหรอครับ ผมรู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน ตามผมมาเลย แล้วเราก็ต้องใช้เครื่องตรวจจับโลหะเครื่องนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะครับ เธออยู่นี่ไง ลูกรักเงียบๆก่อนนะครับ พวกเราอย่าเพิ่งปลุกเธอเลยน่าจะดีกว่า เราต้องเช็คอะไรบางอย่างซะก่อน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คุณแม่ ลีโอเหรอ มาทำอะไรที่นี่กันเหรอคะ โซอี้ อะไรอยู่ในกระเป๋าของหนูเหรอจ๊ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ มันไม่ใช่ของหนูนะคะ นี่หนูทำแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย หนูเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฉันแล้วนะจ๊ะ เธอเป็นหัวขโมยที่ใช้โอกาสจากความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความใจดีของคุณนะครับ ดูสิ เธอขโมยเงินของคุณด้วย หนูไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าทำไมของพวกนี้มาอยู่ในนี้อ่ะ งั้นเอาของพวกนี้ไปให้หมดเลย ถ้ามันสำคัญกับหนูมากนัก หนูไม่ได้อยากได้ของพวกนี้เลยนะคะ เธอก็สมควรโดนแบบนี้แล้วล่ะ นี่แหละคือที่ของเธอยีสาวไม่ค่อยมีเงินไปก่อนนะ เขาเป็นคนจัดฉากเรื่องนี้เหรอ ช่วยบอกฉันหน่อยสิคะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันควรรีบหยิบกระเป๋าใบนี้และหนีออกไป หรือควรจะกลับไปบอกคุณแม่เรื่องคนใช้ของเขาดีล่ะคะ ฉันกลัวจังเลยว่าเธอจะไม่เชื่อฉัน บอกฉันหน่อยในคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ